ในขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกได้มีการชี้แจงกรณีฝ่ายกัมพูชากล่าวหาว่าทหารไทยเป็นผู้ฝังทุ่นระเบิดยืนยันว่าทุ่นระเบิดที่พบนะคะบ่แม่นของไทยโดยข้อมูลจากฝ่ายกัมพูชาเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงล่าสุดนะคะวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะพบการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 นะคะในสภาพใหม่พร้อมเฮ็ดงานจำนวน 2 ทุ่นห่างจากหลุมระเบิดเดิมประมาณ 30 เซนติเมตรเท่านั้นโดยปัจจุบันนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดก่อด้านมนุษยธรรมที่3นะคะได้มีการรื้อถอนทุ่นระเบิดที่ตรวจพบออกใหม่แล้วทั้ง2ทุ่นนั่นเองเอา พบแล้วนะคะก็มีการเกิดขึ้นใหม่อีกเอาไปเบิ่งกันต่อจากกรณีที่กัมพูชากล่าวหาว่าทหารไทยเป็นฝ่ายวางระเบิดเองจากข้อเท็จจริงภาพดังกล่าวนะคะเป็นภาพภารกิจของเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมนะคะของสทช.สบทนะคะในช่วงของการฝึกเก็บกู้บ่แม่นการวางระเบิดตามที่ทางกัมพูชาได้กล่าวหาแต่อย่างใดนะคะดังนั้นนะคะการนำภาพภารกิจเพื่อมนุษยธรรมของไทยมาใส่ผิดบริบทอย่างจงใจเช่นนี้ เป็นจังใดก็คือสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามบิดเบือนของฝ่ายกัมพูชาในการสร้างเรื่องเท็จเพื่อกล่าวหาไทยนั่นเองค่ะ
ครับแต่ทุ่นระเบิดที่ทหารไทยได้เหยียบจนได้รับบาดเจ็บ3นายนี่แหละครับที่ทางช่อ1,600ตรวจพบว่าในโพสต์ก่อนหน้านี้ทางเพจนี่ได้ลงไปนั่นว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 นะครับผลิตจากรัสเซียและก็บ่เคยอยู่ในการครอบครองหรือว่าอยู่ในสารระบบยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยโดยสิ้นเชิงการที่ผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาอ้างมาตรา5นะครับของอนุสัญญาออตตาวานะครับเพื่อโยนความผิดให้กับฝ่ายไทยทั้งที่ระเบิดนี่อยู่ในเขตไทยนั่นยิ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่าฝ่ายกัมพูชานี่เป็นผู้ลักลอบนำเข้ามาวางไว้นอกจากนี้เองครับยังเป็นการขัดแย้งกับคำแถลงของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเองที่เพิ่นได้บอกว่าเหตุเกิดในฝั่งของกัมพูชาความย้อนแย้งดังกล่าวนี่แหละครับยิ่งตอกย้ำถึงความพยายามสร้างเรื่องเท็จที่ปราศจากการประสานกันภายในของฝ่ายกัมพูชาเองครับ